ว่าไม่มีประโยชน์นะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ คือสรุปง่ายๆเลยว่า ไม่ได้รักสมาคมกันจริงๆหรอกครับ ผมบอกให้ ทุกคนก็อยู่กันอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เพื่อนมาก็เฮไป ถ้าด้วยตัวเองงั้นก็ไม่เอานะครับ
ประธานนายกถ่ายรูปไปเลย
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไปเลยนะครับ พี่อ้วนโอเคไหม
อะไรฮะ
ตีไปเวทไปเอา
ผมไม่เอา
นี่รอบที่3แล้วนี่รายชื่อ
ผมไม่เห็นเมีย
โอเคยัง
ไม่มีชื่อผม
นี่ผมให้นี่เดียว
เอาไหมเอาไหม
ไม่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 เอาไม่เอา
เห็นไหมไม่เอา
แทนผมก็ได้แทนผมก็ได้
ไม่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 
ทำไมเขาไปขึ้นคือแขวนคอตายไง
โต้
ไม่ผมถามเหตุผลพี่อ้วนนิดนึงว่าทำไมถึงไม่เอา ก่อนหน้านี้อยากเป็นนักกรรมการทำไมตอนนี้ถึงไม่อยากเป็นถามนิดเดียวถามเหตุผลนิดนึงผมอยากรู้
พอดีผมไม่ว่างฮะ
ไม่ใช่ครับ พี่มาวันนี้เพราะพี่อยากเป็นกรรมการแต่ทำไมตอนนี้ถึงไม่อยากเป็น ตอบตรงๆเลยพี่
เดี๋ยวทำคุณผมสองคนนั่นผมแบ่งให้คนหนึ่ง
<laughs> ดูสองพี่น้องตระกูลเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหมครับ ผมถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วไม่ได้รักสมาคมหรอกนะครับ รักในพวกในพ้องพวกมากพาไป ผมจริงๆผมพูดตรงๆเลยที่ทำตรงนี้มาเนี่ยที่ผมยอมเป็นประธานเป็นนายกเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่สำเร็จหรอก ยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกครับ ผมเชื่อ นะครับ เพราะว่าคนอีกตั้งครึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งข้างนอกเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ไม่เข้าใจเลยว่าสมาคมคืออะไร ที่รายชื่อที่ผมทำให้เห็นเนี่ยก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่แค่นี้ครับ ที่จะบริหารสมาคมซึ่งมีเงิน2 ล้าน จริงเหรอ มีปัญญากันอยู่แค่นี้ครับ มีคนแค่10 กว่าคนนั่งอยู่ในห้องเพื่อจะควบคุมเงิน2 ล้านนี้ให้อยู่ต่อไปพัฒนาต่อไปได้จริงเหรอครับ แล้วคนที่เป็นสมาชิกอีกกี่800 คนไปไหนหมด ใช่ไหมครับ พี่อ้วนยังบอกชัดๆเลยครับไม่มีเวลาทั้งที่แกมาทุกครั้งที่ประชุม แล้ววันนี้แกก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะมาประชุมนะครับ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือจริงๆ แกก็ยังบอกเลยว่าไม่มีเวลา จริงๆ ทุกคนเป็นอย่างนี้จริง ๆ นะครับ ผมก็เลยไม่แคร์ไงครับว่าใครจะเป็นนายกใครจะเป็นกรรมการ เพราะยังไงเสียผมเชื่อนะครับ ผมว่าพวกเราน่าจะโชคดีนะถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยครับ น่าจะเป็นวาระสุดท้ายของสมาคมแล้ว นะครับ จริงๆ น่าจะเป็นวาระสุดท้ายแล้ว วันนี้เราโชคดีได้มีอาหมอมาเป็นสักขีพยาน ได้มีรุ่นเก่าๆเข้ามาคุยให้ได้เห็นว่าจำได้นะว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกันเนี่ยมีคนเก่าคนแก่เข้ามาด้วย มีคนใหม่เข้ามาด้วย มีทุกคนเข้ามาด้วย แล้วทุกคนก็บอกว่า ไม่เอาแล้ว ถูกไหมครับ เหลือคนที่เอาแล้วอยู่กี่คน10 กว่าคน จะไหวไหมครับ10 กว่าคนนี้ผมถามก่อน
อีก 6 เดือน
จะไหวไหม
ต้องไหวต้องไหว
เพียบ อีก6 เดือนเพียบ
ต้องไหว สู้ไว้ก่อน
ฮะ เอาถ้า10 คนสู้นี้10 กว่าคนสู้ผมก็สู้เพราะผมไม่มีอะไร ผมสบายอยู่แล้ว จริงๆแล้ว คือมีคนหลายคนผู้ใหญ่ตั้งหลายคนตั้งแต่กสทชยันมารุ่นไหนไม่รู้ก็คุยกับผมประจำว่าทำไมไม่ทำทำไมผมถึงไม่ทำ ทำไมผมไม่มาเป็นนายก ผมถามผมจะเป็นทำไมอ่ะก็เมื่อมีคนที่ก็อยากทำอยู่ตั้งเยอะ แต่คนที่อยากทำอ่ะก็ไม่ทำสักที ผมก็ลุ้นจนถึงวันเนี้ยก็ลุ้นพี่เปียกมาตลอดจนถึงวันนี้ว่าเนี่ยมันต้องได้แล้ววันเนี้ย ใช่ไหมสุดท้ายก็คือมันไม่ได้อีกอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไง ถามว่าจะให้ผมไปชนเพื่อใครอ่ะครับ ถูกไหมจะให้ผมไปชนให้ไปรบกับคนนู้นรบกับคนนี้หรือว่าจะแย่งอะไรมาไม่ต้องแย่งนี่ที่ผมได้เป็นนายกตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทุกคนไม่เอาแล้ว นะครับผมถึงกล้ารับนะครับผมถึงกล้าบอกว่าไอ้ผมเป็นก็ได้แต่ถ้าก่อนหน้านี้ถามว่าให้เกสมัครแข่งไหมไม่มีประโยชน์เหมือนคุณภูเบศบอกแล้วครับมันไม่ใช่อารมณ์มันไม่ใช่ feel ต้องไปรบกัน แต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับที่นั่งอยู่ที่ผมบอกกันเลยนะคือไม่มีใครแย่งแล้ว ใช่ไหมครับเราถึงได้เป็นกรรมการกันแค่นั้นเอง ถ้าเราสู้ ไม่แน่ชุดนี้อาจจะเป็นชุด ปาฏิหาริย์ก็ได้ ใช่ไหมครับอาจจะเป็นชุดปาฏิหาริย์ก็ได้ที่สร้างสงขลากลับมานะครับ แต่หรือไม่ก็คือเป็นตามธรรมชาตินะครับมันก็จบตามธรรมชาตินะครับโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็คงสรุปได้รายชื่อคณะกรรมการมาแล้วเดี๋ยวเรื่องต่อไปที่จะต้องทำยังไงนี้เดี๋ยวผมจะลองตามดู ไม่เป็นไรผมรู้จักคนเยอะเหมือนกันและพี่เปียกก็เป็นคนหนึ่งที่ผมจะต้องให้แกทำให้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องงอนเรื่องน้อยใจแค่นี้แล้วก็ทิ้ง เรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับเราอยู่ในแวดวงนี้มาตั้งเยอะนะครับมันต้องสู้นะครับผิดหวังบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรใครจะไปรู้ กลางปีหน้าแกอาจจะมาเป็นนายกอีกก็ได้ ใช่ไหมครับไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับเราก็ทำกันไปให้ผ่านวิกฤตไปได้นะครับแต่สำคัญคือจะเป็นนายกชื่อนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง มันยังมีอยู่ให้เป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับต้องผ่านวันนี้นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้หมอก็ปิดเลยนะครับ
ขอสรุปครับ ที่ประชุมมีมตินะครับเลือก คุณชนะบุญเอียดเป็นนายกสมาคมนะครับ แล้วก็มีคณะ กรรมการบริหารงานสมาคม เริ่มต้นทั้งสิ้นอีก12คนรวมทั้งหมดเป็น13นะครับ นะก็เป็นมติของที่ประชุมในวันนี้ นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเลิกประชุมเนี่ย แล้วก็ขอฝาก คือสมาคมเราเนี่ย <laughs> กว่าพวกผมจะไป สู้แล้วก็ผมเนี่ยวิ่งเต้นมากเลยนะครับ จับหลายหน่วยงานตามที่ว่าแล้วก็ไม่เพียงแต่เสียเวลาหรือว่าไปวิ่งเต้นนะครับ ก็พวกเราตามที่เล่าให้ฟังแล้วพวกเราควักเงินส่วนตัวเนี่ย สมัยนู้นนะฮะเมื่อเกือบ10 กว่าปี20 ปีที่แล้วเนี่ย คนละ 50,000 บ้าง แต่ของผมเนี่ยผมจำได้ ตอนนั้น 50,000 เลยควักลงไป นะครับเพื่อจะตั้งเสา อะไรต่างของเราให้ได้นะครับมันตอนนั้น ก็แพง นะครับ แล้วนอกจากนั้นหลังจากนั้นเราก็มีบริหารสถานีเราก็ ต้องควักเงินกันเพื่อจะให้มีคนมาอยู่เวรด้วยแล้วก็เป็น ทุนนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่พวกเราหลายๆคนที่ผ่านมาแล้วก็ได้พยายามจะได้ คนละไม้คนมือช่วยกัน นะครับ แล้วก็อยากจะหวังว่า ท่านนายก คนใหม่ กับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย อาจจะต้อง คงจะต้องเริ่มต้นโดยการสมานฉันท์ดึงทุกฝ่าย ที่มีความสามารถจะทำงานมาช่วยกันนะครับ ส่วน ผู้ก่อตั้งแล้วก็กรรมการชุดเก่าๆที่นั่นเนี่ย ก็ไปเชิญเขาหน่อยเชิญ ให้เป็นที่ปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เขียนชื่อเขาหน่อย นะครับ ก็คิดว่าเขาก็จะยินดี แต่เขาคงจะไม่มีเวลาจะมา เล่นกับพวกเราอะนะเพราะว่ามันก็ผ่านวัยไปแล้ว ก็อย่างไรก็ตามก็ขอให้ พยายามกู้ นะครับภาพลักษณ์ของสมาคมขึ้นมา โดยการทำงานนะครับ ให้เห็นศักยภาพแล้วก็อบรม แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆนะครับแต่ผมว่าเชื่อว่าหลังจากที่6 เดือนแล้ว อ๋อยอดีตก็ดีหรือว่าคนอื่นก็ดีเนี่ยที่หลายๆคน ซึ่งเป็นมือทำงาน แล้วเห็นที่ผมไว้ใจเพราะว่า เคยเห็นฝีมือมาแล้วแล้วก็ทำงานเอาจริงเอาจัง เพื่อสังคมนะครับ เราตั้งศูนย์สงขลาก็ดีเลยต่างๆก็ดีก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราจำเป็นอยากจะเห็น ทีมงานที่อยู่ที่มอ.ก็จะได้ มีศูนย์แล้วก็ทำงาน นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเรา โชคดีที่ ได้ทีม ที่อยากจะทำงาน ในสังคมมักจะมีคนอยู่สองประเภทใช่ไหมครับประเภทหนึ่งคืออยากเป็นนัก แต่ก็ไม่ค่อยทำอะไร อีกประเภทหนึ่งก็คืออยากทำแต่ไม่ค่อยอยากจะเป็นนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่วันคืนนี้เราก็โชคดีได้ท่านนายกคือทั้งอยากเป็นแล้วก็อยากทำแล้วก็อยากเป็นให้ด้วยนะครับซึ่งหายากหน่อยนะครับปกติแล้วหายาก นะมีแต่คนอยากทำแต่ไม่ค่อยอยากจะเป็นเท่าไหร่คือยินดีช่วยทำนะ แล้วก็เป็นคนที่มีใจ บริการนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะรับตำแหน่งนะครับ แบบวันนี้ที่ผมมาเสียเวลาแล้วก็มาช่วยตรงนี้ก็คือไม่อยากจะเป็นแต่ถ้าให้ช่วยทำได้ก็ช่วยเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะเพื่อให้เห็นสปิริต แล้วก็ของการทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับ อ๋อยก็คงจะเข้าใจเพราะว่าทำมาตั้งนานแล้วเราไปช่วยทำหลายอย่างด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะหวังว่า ท่านนายก คนใหม่ช่วยวางฐานใหม่ คือฐานที่ทุกคนเข้ามาร่วมกันได้คือคนอยากทำนะมาร่วมได้ พวกอยากเป็นเฉยๆแต่ไม่อยากทำก็อย่าให้เข้ามา เพราะว่ามันจะเสียหมดคือเป็นแล้วมันเกะกะคนอื่นนะ คนนี้แต่ตำแหน่งแต่มันไม่ทำเลย ไม่ร่วมประชุมไม่ช่วยอะไรต่างๆเลยผมว่าอย่าเอาดีกว่าเอาคนที่ว่าอยากจะทำ นะครับ แล้วก็ขอร้องให้เขาเป็น <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตรงสมาคมไว้กับพวกเราเท่าที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็หวังว่า เราคงจะ มีเหตุผลไป สู้กับทางกสทช.ได้ว่า เป็นยังไงผมก็ได้คุยกับคุณดิเรกอยู่เสมอแหละคุณดิเรกเขาก็เกรงใจผมหน่อยนะครับผมก็ พยายามจะพูดกับเขาแต่เขาก็มีปัญหาส่วนตัวตามที่ว่าเนี่ยกับคุณคำรณบ้าง กับใครอะไรของบ้างนะครับหรือเขาเองก็ อาจจะไม่พอใจเรา อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าเราไป อย่าไปแข็งกับเขาเราอ่อนกับเขาแล้วนะ ฝากท่านนายก ช่วยไปประสานตรงนั้น ให้ได้แล้วก็ คุณดิเรกเนี่ยเขาชอบที่จะให้คนไปพูดดีๆกับเขา เขาก็ไม่ค่อยชอบจะให้คนไปเถียงนะ ก็ บางทีเขามีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยบางทีเขาก็มีอิทธิพลในการที่จะส่งรายงานไปถึงตรงนู้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอ ให้อดทนนิดนึงกับการทำงานของแก แต่ถ้า ผมช่วยอะไรได้ที่จะช่วยพูดหรืออะไรกับแม้กระทั่งกับที่กรุงเทพนะถ้าจะนั่นได้ผมก็จะช่วยนะครับก็ยินดีที่จะ เสริมท่านนายกนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านนายกจะช่วยพา นำพา สมาคมของเราให้ยืนต่อไปได้ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ถึงตอนนี้แล้วก็ขออนุญาต กล่าวปิดการประชุมนะครับขอขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ